สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ Multicamp ก็เช่นเดิมครับทุกๆต้นเดือนเราก็จะมาแนะนำหนังสือ จี บี นะครับนิตยสาร จี บี ให้เพื่อนๆได้ได้รู้กันว่าเล่มประจำเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นเล่มประจำเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ปี สองพัน สิบสาม นะครับภายในเล่มก็จะมีเช่นเดิมครับหนังสือ จี บี นะครับมีทดสอบอาวุธปืนและก็อาวุธมีดมากมายนะครับ อย่างตอนนี้ที่เห็นชัดๆที่โดดเด่นมากนะครับ ก็จะเป็นตัวเอ่อ six hour นะครับตัว พี สองสามแปดจุดสามแปด นะครับก็มีลงรายละเอียดการทดสอบและก็รายละเอียดให้ดูนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนที่ชอบมีดนะครับ ก็จะมีทดสอบบักนะครับ บักสองแปดหกนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีการทดสอบให้ดูนะครับ และก็เช่นเดิมครับในส่วนของ Multicamp นะครับในเล่มนี้นะครับเราก็ลงทดสอบเรื่องของไฟฉายเรื่องของมีดที่เกี่ยวกับงานกู้ภัยต่างๆนะครับ แล้วก็เหมือนกับทุกๆเล่มครับ เล่มนี้นะครับมูลนิธิที่ได้ลงนะครับก็จะเป็นมูลนิธิการกุศลตาคลีนะครับ หนึ่งส่วนงานนะครับที่อยู่ที่ตาคลีนะครับที่มีความสำคัญแล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและก็ประชาชนทั่วไปในแถวตาคลีนะครับ ก็เล่มนี้ก็จะแจกแจงรายละเอียดของมูลนิธินี้ไว้ให้ได้ทราบกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่โอนะครับพี่โอตาคลีนะครับ แล้วก็น้องวสันต์นะครับที่อยู่มูลนิธิที่คอยสนับสนุนเรื่องข้อมูล นะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจก็ลองหาซื้อหาอ่านกันดูนะครับ ตามแผงหนังสือทั่วไป หรือถ้าหาไม่ได้ยังไงนะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับ ยินดีนะครับ หรือจะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับสำหรับช่องทางสื่อสารกับ Multicamp นะครับ คิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงดีเข้า Google ครับ search คำว่า MultiCamp สองพันสิบ นะครับ เจอพวกเราแน่นอนทั้งใน Facebook YouTube Twitter นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเราเองนะครับ ครั้งหน้าติดตามกันครับว่าเราจะมีอะไรมาแนะนำกันอีก สวัสดีครับ